แก
อุ้ย
ทำไมทำท่าอย่างกับหลบเจ้าหนี้เลยอ่ะ
ก็ฉันกลัวแดดนะสิแกเดี๋ยวเหงื่อก็ออก หน้าก็เยิ้มผิวก็เสียดิแก
ใช้โซลาคุชชั่นสิ
ดีจริงเหรอ
ดีมาก ทั้งแบบ
ถึงว่าหน้าเธอเนียนมาก
ที่สำคัญนะ หน้าเนี่ย
อันนี้คือดี
ราคาถูก
ช่าง หยุดก่อนได้ไหม ไม่ได้ยินเลยว่ามันดียังไง
พูดอย่างเดียวจะเชื่อเหรอ ไปดูเขาทาเองดีกว่า
ได้ เดี๋ยวหนูทาให้ดู
โอ้ใช้จริง สวยจริง
สวยครบ จบที่โซลา หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส เพียงซองละ 49 บาทค่ะ
Sola.